สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ มา อี พี นี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาลงถ้ำนี่นะครับ ผมเรียกว่าถ้ำเมกาโลนะ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ติดกับเขา ปล่องภูเขาไฟนะครับผมอ่า ก็คือ อี พี นี้ผมก็จะพาทุกคนมาจับเจ้า Megalosaurus นะครับผม เจ้าชายแห่งรัตติกาลนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อีสไปเดอร์แมนเออไม่ใช่สไปเดอร์แมนค้างคาวนะครับผม ก็คือเจ้าเมกาโลเขามีนิสัย จะตื่นเวลาตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตอนกลางวันก็จะนอนอย่างเดียวเลยนะ อ่า อี พี นี้ผมก็เลยว่าจะมาจับเจ้าเมกาโลด้วย แล้วก็ เอา artifact จากถ้ำนี้ไปแลกด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไป จาดีดาดาจาจาจาดีดาโอ้เออเออเออกระตุกกระตุกโอ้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 อย่าหลุดนะ โอ้ยกระตุกจัง เดี๋ยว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  ทำไมกระตุกจังอ่ะ อ๋อผมเสียบชาร์จแบตด้วย โทรศัพท์มันร้อนนะครับผมจะชาร์จแบตไปด้วย <laughs> ถอดก่อนครับผม <laughs> อ่ะโอเคครับมาเริ่มกันเลยครับผม โอ้โหกระตุกจัด เจอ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 ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นะครับ แต่พัดลมไม่มีฮะ <laughs> มา ถ้ำนี้ก็จะมี ไดโนเสาร์ไม่ดุร้ายนะครับจะพวกแมงมุมมีตะขาบด้วยนะครับผมอ่ามีงูด้วย ใครที่มา จะมาจับด้วงก็มาจับถ้ำนี้นะครับผมด้วงอ่าจับง่ายนะครับถ้ำนี้ เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนเป็นปืนกันครับผมอ่า ได้ปืนมาจาก ถ้ำลาวานะครับผมก็ต้องนำมาใช้ด้วยนะฮะ เออไปทางไหนต่อเนี่ย ผมก็ลืมแล้วเนี่ย <laughs> เจ้าเมกะโลมาอยู่ช่วงไหนนะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้เล่นนานครับ เออ เจอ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  ชีดีชีดีอุ้ยเซฟตกใจหมด เอ้าไม่มีไดโนเสาร์เลยเหรออู้นี่ไงถามหาไม่มีได้ไง นี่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 ครับผมต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ลูกชายเรียกเนาะ
ก็เดี๋ยวมา
<laughs> โอเคครับผมมา โอ้โห กำลังยิงเป็นเพลินนะครับลูกชายมาเรียกนะเขาหิวนมนะครับผม <laughs> โอ้ยแบ็กแมนมันต้องดาบ โอ้โหคิดว่าหลุดโอ้โหกระตุก พอดีว่าเครื่องมันร้อนนะครับผม อ่าผมเสียบที่ชาร์จไว้ด้วยเดี๋ยวผมเพิ่งถอดนะครับตอนนี้ก็รอเครื่องเย็นก่อนนะ กระตุกจัด <laughs> โอเคมาแล้วครับหายแล้วมาต่อกันเลยครับผม อีแบ็กแมนเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนลูกกระสุนกันนะครับผม อุ้ยตะขาบ โอ้โหตะขาบนี่มีดฟันไม่ได้นะครับผมต้องใช้ปืนนะ แมงป่องนี้โอเคได้นะครับมีดฟันได้แต่ตะขาบนี่ มีดฟันไม่ได้นะครับผม ซึ่งซึ่งคุณสมบัติก็คือเขาสะท้อน damage นะครับอ่า คือถ้าเรา ดาบเรายิ่ง damage เยอะๆเนี่ยสะท้อนเลยนะครับผมเอ้ยอันนั้นตัวอะไรตะขาบอีกเหรอ เนี่ยดังนั้นเราต้องใช้ปืนยิงครับผมอย่าไปฟันเขาครับ โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โหไม่โดน อือโดนละ โอ้ตัวนี้น่าจะเลเวลเยอะครับไม่ตายเนี่ย อ้าวทำไมยิงไม่ได้อะ เออโอ้ยอีงู อีงูชั่ว ตายยังตะขาบงู ตายแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหเกลื่อนเลยครับผม ศพเกลื่อนครับตอนนี้มาบวกเลยแล้วกันเสียเวลาไอ้ พวกนี้อือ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  มาดิมาดิมาดิมาเสียเวลานักอืออือ มาเลยสไปเดอร์แมน ไอ้ไอ้ไอ้แมงปองไอ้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 บวกเลยครับผมไม่สนแล้วตอนนี้ โอ้ยตัวนั้นบวกไม่ได้ตะขาบ เฮ้ยตะขาบด้วยเมกาโลเอาชิบหาย จะมาจับเมกาโลด้วยไปยิงมัน เฮ้ยงูอีงูอีกแล้วโอ้โหอีงูอีชั่ว อีชั่วโอ้จะสลบอีอีชั่ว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 โอ้โห ผมพยาการสลบมาอยู่นะครับผม เดี๋ยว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  รีบกินก่อน โอ้โห เดี๋ยวสลบครับผม โอ้โหแล้วไปยิงเมกาโลด้วย เฮ้ยเลเวลเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาไหมเนี่ยเดี๋ยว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 ขึ้นไปก่อน ผมเอากล้องมาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหไม่ได้เอากล้องมาด้วยเลเวลเท่าไหร่อ่ะ เมกาโลเลเวลเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราต้องไป โอ้ร้อยยี่สิบ โอ้จับดีไหมเนี่ย ผมอยากได้เลเวลเยอะกว่านี้อ่ะทุกคน ร้อยยี่สิบเองอ่ะ ฆ่าแล้วกันนะ ไม่อยากได้นะครับร้อยยี่สิบโอ้โหเลเวลน้อยจัด บูตอนมันต้องอย่างน้อยต้องสองร้อยขึ้นนะเออไปเกิดใหม่ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่เจอเลเวลเยอะยังไงเดี๋ยวผม ออกถ้ำแล้วผมเข้าลงใหม่นะครับผมอ่า โอ้โห นี่ไงตะขาบผมยิงไม่โดนผมยิงไปโดนเมกาโลดิ โอ้ยแบ็กแมนนี่ก็วุ่นวายจังเลย มานี่มึงลงมานี่ มึงลงมานี่เอ้ยวุ่นวายตะพายเป้ ตายยังอิดตะขาบโอ้โห โอ้ยโดนพิษ เฮ้ยโอ้โหตายสักทีเออมา หมดยังโอ้โหนู่นอีก ตัวอะไรวะเนี่ย ข้างบนเนี่ย ตะขาบโอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ยลูกพี่ ลูกพี่จะเยอะไปไหน กันหือ ลูกพี่ จะเยอะไปไหน โอ้โหใส่ลูกกระสุนเฮ้ยหลบ หลบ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 ไปดิจิตอล โอ้โห ตายยังเออ อะไรครับนี้ โอ้โหหมดยัง หมดแล้ว วุ่นวายจัดครับตอนนี้ ไปหาเจ้าเมกาโลต่อ อยู่ไหนบ้างเนี่ย เฮ้ย ตึ๊บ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 โอ้โหเจออะไรอีกวันนี้อีแบ็กแมน เอายิงไม่โดนด้วย ยิงไม่โดนเปลี่ยนเป็นดาบเลยแบ็กแมนเนี่ย แบ็กแมนมันต้องดาบดาบดาบเท่านั้น เออ อะไรแวบๆโอ้ยเหลือสยอง โอ้ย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  อีงูอีงูชั่วเอายิงไม่โดน โอ้โห อีอีอีงูชั่วมามามาให้หมดเลยมา มามาไม่กลัวไปแล้วอ่ะอืออือมาอืออ่ะ อะดีมา โอ้เสียเวลา มาจับเจ้าเมกะโลเนี่ย <laughs> โอ้ เออ อยู่ไหนบ้างเนี่ยเมกะโล ต้องหาเจ้าเมกาโลก่อนนะครับผม แนะนำให้มาตอนเช้านะครับทุกคน <laughs> มาตอนกลางคืนนี่เมกาโลไล่ตบตายเลยนะครับผม อ่า ผมหาก่อนนะ ไม่รู้อยู่ไหน โอ้โห มาอีกแล้ว อืมอืมอืม โอ้ เยอะแยะน่ารำคาญ เฮ้ย เจอแล้วครับ artifact อะไรนอนอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนจะเจอครับผม เลเวลสามสิบ โอ้โห ไปเกิดใหม่เถอะ เลเวลสี่สิบห้า โอ้โห เฮ้ย ผมผมมาตั้งนานแล้วนะ คือผมลงมาสำรวจก่อนแล้วนะครับผม โอ้โห เลเวลน้อยจัด อือ ฆ่าเลยครับ โอ้โห โอ้โห เกิดมาทำไมแค่นี้ โอ้ อือ อือ นี่ฮะ ฆ่าทิ้งให้หมดฮะ โอ้โห เมกาโล มีแค่นี้เองเหรอ โอ้ ไม่น้อยจัง มา บวกอี อี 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 มาสิ มาดิ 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 บวก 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 อ่า มาเลย มาเลย มา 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 เสียเวลา อึบ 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 อือ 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 โอ้ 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 อีแบ็กแมน อีแบ็กแมน <laughs> คลิปบวกครับตอนนี้ มา มาดิ อุ้ย อันนี้ artifact หลอกนะครับ artifact ปลอมนะ artifact จริงอยู่นี้นะครับผม อ่า แต่ผมยังไม่เก็บนะ เดี๋ยวผมออกถ้ำใหม่ก่อนครับผม เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม เพราะว่า ผมเจอเมกาโลเลเวลน้อยด้วย เดี๋ยวผมไม่ได้ save ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอออกจากถ้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน ครับก็มาแล้วนะครับผม ผมก็ได้รี save หลายรอบเหมือนกันนะ คือตอนแรกก็รีไปจนได้เลเวลสูงอยู่นะครับ สองร้อยแปดสิบสาม นะ แล้วแต่คราวนี้ผมลืมนี่นะครับ เอามา <laughs> ลืมเจ้าพิษแมงกะพรุนนะครับ จากนกอาเจนเนาะ ลืมเอามานะครับ แล้วพอผมออกถ้ำไปกลับมา เมกะโลผมหายนะครับผม <laughs> ผมก็เลยได้รี save ขึ้นมาอีกใหม่อีกนะ อ่า จนได้เลเวลสามร้อยเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวผมดูกันนะฮะ อุ้ย อู้ สามร้อย เก้าสิบเลยนะครับผม อ่า ก็ได้ที่ตัวที่ต้องการละเลเวลเยอะๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็เคลียร์ ไอ้พวกนี่ก่อนนะครับ แมงมุมค้างคาวอะไรเคลียร์ก่อนนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็เริ่มยิงเลยครับผม วันนี้ อืม อืม ลืมพิษแมงกะพรุนครับผม โอ้ต้องกลับออกไปถ้ำใหม่ กลับมาเมกะโลผมหายแล้วครับ โอ้โห เอาสลบแล้วครับผมวู้เหนื่อยมากครับ <laughs> เหนื่อยมากเลยครับ โอ้โห เป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยอุ้ยเป็นตัวเมียด้วย โอเค นี่นะครับ เลเวลสามร้อยเก้าสิบนะครับผม ตอนนี้ค่า taming effect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าจับได้ก็น่าจะอยู่ประมาณบวกขึ้นมาอีกโอ้ร้อยเก้าสิบห้าเลเวล น่าจะสี่ร้อยห้าร้อยกว่าเลยนะครับผม โอเค ตัวนี้ผมจะไม่ให้พลาดนะครับผม <laughs> ถ้าใครแบบเจอเลเวลน้อยๆนะครับ แนะนำนะครับ ให้หาที่หลบนะ เอ่อ เจ้าเมกะโลจะเกิดประมาณนี้นะครับ จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะ ของในถ้ำนะครับ นี่ฮะ จะอยู่ช่วงประมาณนี้เลยนะ แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าเราเจอเลเวลน้อยเราก็มายืนอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save นะครับผม นะกด save ไม่ว่าจะเป็น manual save หรือว่า training save ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดออกนะครับ แล้วเราก็ไปกด save ที่เอ่อที่ save หลักของเรานะครับ แล้วเราก็ลบ save ปัจจุบันออกเนาะ แล้วก็เราก็ restore ขึ้นมาใหม่นะครับผม อ่า น่าจะเข้าใจนะครับผม <laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ โอ้ กว่าจะได้ นี่ผมไม่อยากทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมออกไป resave มาใหม่ เดี๋ยวไม่เจอเจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> เสียเวลาอีกนะครับผม โอเค ได้สักทีนะครับตอนนี้ โอ้โห ยังเหนื่อยครับ <laughs> นี่ครับผมก็อุตส่าห์วางไอ้พบไฟไว้ที่นี่เนาะ นี่วางไว้นี่เลยแล้วกัน อ่า หลังจากนี้เราก็รอนะครับผม รอให้ค่าหิวของเขาลดเยอะๆนะครับ ผมใส่เป็น เอ่อ นี่ครับ เจ้าพิษแมงกะพรุนกันนะครับ ไบโอท็อกซิกนะ อ่า ใส่ไปเยอะๆเลยครับผม หลังจากนี้ผมก็จะไปกินข้าวรอนะครับ เราก็จะปล่อยเกมอยู่อย่างนี้แหละครับ ไม่ออกนอกถ้ำแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวกลับมาหายอีกครับ โอ้โห ครับก็กลับมา <laughs> นั่นแหละครับ ผมก็เลยเอ <laughs> กลับมาไวนะครับผม พอดีว่าผมจะไปทำธุระนะครับ ไม่มีเวลารอน้องแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าจะใช้เจ้าโต๊ะ save station เลยนะครับ อ่าในการซื้อ kibble ของเจ้า Megalosaurus นะครับ อ่าก็สิ่ง kibble ที่เขาชอบมากที่สุดนะครับของเจ้า Megalosaurus เนี่ยนั่นก็คือ kibble ของเจ้า โอ วี Raptor นะอ่าดังนั้นผมก็เลยจะซื้อเลยนะครับผม เดี๋ยวมันน่าจะวางได้นะเพราะว่าผมลองทดสอบวางแล้วนะครับนี่มาวางตรงพื้นเรียบๆนะครับนี่ อ่าแล้วเราก็กดซื้อเลยนะครับผม มา ก็พอดีแต้มผมเหลืออยู่ด้วยนะ เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยกี่แต้มเนี่ย ร้อยหกสิบ น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวผมหา kibble ของเจ้า โอ วี Raptor ก่อนนะครับอ่าไม่รู้ว่าอันไหนนะครับต้องไล่หาทีละอันนะครับผม จืบจืบจืบก็คือเดี๋ยวจะรีบอัดคลิปครับพอดีจะไปธุระต่อครับผม โอ วี Raptor นี่นะครับผมอ่า ส่วนในการทำ kibble เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำ kibble ในคลิปต่อๆไปนะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตซื้อ kibble เลยแล้วกันเนาะไม่มีเวลาแล้วนะครับผม น่าจะสามอันน่าจะพอนะ แล้วตั้งโต๊ะ save save station ไว้นี่ก่อนนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องกันนะฮะ ใส่ kibble ที่ชอบไปก็น่าจะ ได้เลยไหมครับยาคูณสิบเนี่ยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ยาคูณสิบไปเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ค่าอาหารก็ลดมาได้สัก ประมาณหนึ่งนะครับผมก็น่าจะติดพอดีแหละอ่ะ kibble ใส่ kibble ไปเลยครับ ปึ๊บ โอ้โหขึ้นสามสิบ โอ้ ติดไหมโอ้โหไม่ติดใส่เนื้อไปด้วย อ่ะติดไหม ติดเถอะ โอ้โหรออีกค่า taming effect ลดอีกไม่เป็นไรครับโอ้สามอันไม่พอครับ ท่านผู้ชมสามอันไม่พอนะ <laughs> สำหรับเลเวลสามร้อยเก้าสิบนะครับ เพราะว่าเลเวลน้องเยอะนะ โอเค ใกล้แล้วนะครับอีกครั้งเดียวนะโอ้โหไม่พอจริงดิ ไปหาเนื้อน่องกันนะหาเนื้อน่องรีบรีบรีบเลยงูงูอยู่ไหนงู งูเอ๋ยน้องงู น้องงู งูอย่าไปเจอตะขาบนะเจองูน้องงูอยู่ไหน น้องงูจ๋าเลื้อยมาหาหน่อย หาก่อนครับผมหาน้องงูเออนี่ไงเจอน้องงูแล้วเจอน้องงูแล้วได้แล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> ต้องไปหาเนื้อน่องนะครับเนื้อพามไอ้พามิสพายมิสอะไรเนี่ยนะครับผมเนื้อน่องนะ <laughs> เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งกินนะ กินหรือยัง ยังยังโอเคเปลี่ยนครับเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นใส่เนื้อน่องเข้าไปนะเอาเนื้อธรรมดาออกมาน่าจะติดครับรอบนี้ ค่า taming effect ก็ยังไม่ลดนะโอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เอาเร็วๆเลยรีบๆผิว เร็วๆเดี๋ยวผมไปเก็บโต๊ะ save save station ก่อนนะครับ <laughs> อือ โอ้ย กว่าจะได้นะ กว่าจะได้นะครับผม โอ้ย เล่นแล้วซะเหนื่อยเลย ผมรี save มาโอ้แบบโอ้โหหลายครั้งมากนะครับ กว่าจะเจอเลเวลเยอะขนาดนี้ เฮ้ย อย่าไปอยู่ใกล้มานี่ อีอีอีสไปเดอร์แมน อีสไปเดอร์แมน อีสไปเดอร์แมน โอ้โห อย่าทะลึ่ง เดี๋ยวก็ไปตีอีก ค่า taming effect ลดอีก น่าจะได้เลยแล้วครับผม นี่ มายัง มาแล้วครับ โอ้โห ได้สักทีนะครับ โอ้โห จะนอนอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับ เจ้า Megalosaurus ครับผม ว้า ได้สักทีนะ โอ้โห โอเค เราใส่อานให้น้องก่อนนะครับผม เอากดอะไรเนี่ย ไม่ถึง ใส่อานให้น้องเลยนะ อานผมก็ได้ craft มาแล้วนะครับผม เฮ้ย ใช่อานเมกาโลปะเนี่ย ผิดอานหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไร Megalosaurus เอ้าก็ใช่นี่ ทำไมใส่อานให้น้องไม่ได้อะ หรือว่าต้องใส่ได้ตอนกลางคืน <laughs> โอ้โห อ่า stop ไว้นะครับ มา เดี๋ยวตั้งค่าให้น้องแบบ ถ้าใครมาโจมตีน้องก็ให้น้องสู้นะครับ โอเค คือตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมผมใส่อานไม่ได้อะ ผม craft อานมาผิดเหรอ ตอนนี้เวลา สิบห้าจุดหนึ่งสี่ บ่ายสาม อ่า ก็เดี๋ยวก็ค่ำแล้วนะครับ ให้น้องนอนไปก่อนนะ ผมก็ craft อานมาถูกนะครับทุกคน เนี่ย เออ ทำไมยังใส่ไม่ได้ หรือว่า น้องนอนก่อนนะครับ โอ้โห เรื่องเยอะจัดเจ้าเมกะโล <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ท่านผู้ชม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ว่าทำไมน้องใส่อานยังไม่ได้นะ หรือว่าน้องห่วงนอนอยู่นะครับผม <laughs> เอาละครับ เป็นตัวเมียนะครับผม เลเวลอยู่ขึ้นมาที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ เลยนะ โอ้โห นี่นะ ก็มาดู status น้องคร่าวๆนะครับผม ก็เลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ stamina ได้มา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะ อ่า น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า damage นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะเลยนะ เยอะพอสมควรนะครับ damage speed อยู่ที่ร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอตอน ค่ำๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้พาน้องออกจากถ้ำด้วยเนาะ โอเคครับผม ครับก็ตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับ ว่าทำไมผมใส่อานให้น้องไม่ได้นะครับ ผม craft อานมาผิดนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงก็ให้น้องนอนอยู่นี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บ artifact กันนะครับ ไป มา นี่ครับ artifact ที่อยู่ในน้ำนะ อิชะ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 มา ฆ่าให้หมดนะครับผม อุ้ยอีมาดิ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 ไม่รอแล้วครับผมเฮ้ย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  เฮ้ยเจ้าเมกะโลอุ้ยโอ้โห เลเวลเท่าไหร่อ่ะ โอ้ตอนนี้ตอนคืนด้วยนะผมก็รอนานมากนะครับรอจน ค่ำมืดเลยนะฮะโอ้โหใช้ดาบฟันไม่ได้ด้วย ฟันได้แต่อย่างอื่นแต่เฮ้ย โอ้โหไปฟันหลงฟันอือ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  กินเลือดก่อนเติมเลือดครับผม โอ้โหอีสไปเดอร์แมนอีอีสไปเดอร์แมน เสียเวลาจัด อือ โอ้โหตายแล้วนะครับผมโอ้โหกว่าจะตายวุ่นวายครับโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิมาเออมา จบจบไป ผมกดเพิ่มเลือดนะครับผม <laughs> โอ้โห ผมหลงไปฟันนะไปฟันไม่ได้นะครับตะขาบเนี่ยฟันแล้วเขาสะท้อน damage นะ อ่า สะท้อน damage เราจะตายแทนนะครับเพราะว่าดาบผมแรงนะครับ อะไรเนี่ย เอ้ยฟันนะจบจบไปมาหมดยัง อีแบ็กแมนมาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยไข่ตัวอะไรเก็บหมดครับอ่า ไม่สนแล้วครับตอนนี้มา มาจะได้จบจบจะได้จบจบอ่า วุ่นวาย ยังหลบได้อีกยังหลบได้อีกวุ่นวายจัดวุ่นวายจัดเลย อื้อหือ หมดยัง หมดยัง จะได้ไปเก็บ artifact โอ้โห อ่าครับเราเก็บ artifact มาเลยนะครับ artifact ของแท้จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนถ้าอยู่ artifact ที่อยู่ด้านนอกที่ไม่ใช่กลางน้ำเนี่ยอย่าไปเก็บนะครับ อันนั้น ไม่สามารถแลกได้นะเป็น artifact ปลอมนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเราออกจากถ้ำกันนะครับผม อ่า ครับ เลื้อยสยองเนี่ยโอ้โหไปไปออกจากถ้ำกันครับผม เสียเวลามามากแล้วนะครับ โอ้หิวน้ำหิวน้ำ <laughs> หิวน้ำด้วยนะครับตัวละคร เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย อันนี้เมกะโลของใคร เมกะโลของผมออกมาจากนอกถ้ำแล้วนะครับเออ ออกมาเองได้ด้วยเหรอ โอ้โห stop นะ ผมใส่เอครับอ่านเขามาผิดนะแต่ไม่เป็นไรครับนี่ก็ดูไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมาขี่เขา เดี๋ยวผมจะขี่เขาให้ดูนะครับผม โอเค ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะเป็นการลงถ้ำผมเรียกว่าถ้ำเมกาโลนะถ้ำที่อยู่ติดกับ ปล่องภูเขาไฟนะครับผม อ่าเราก็ได้มาจับเจ้า Megalosaurus กันนะครับผมส่วนที่ผมยังไม่ได้ขี่ให้ทุกๆท่านดูเนี่ยเนื่องจากผมคราฟอ่านมาผิดนั่นเองนะครับอ่านของน้องไม่ใช่อันนี้นะ <laughs> ผมดูผิดนะครับผมเลยใส่อ่านให้น้องไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงจะมาขี่น้องให้ดู อี พี หน้าแล้วกันเนาะ อ่า ครับก็ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ N.Chra BU Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอขอบคุณ เอ่อเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์ แล้วก็ได้คอมเมนต์ข้อมูลหลายๆอย่างดีๆนะครับมาให้ผมเนาะผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม